สอยกันเลยครับ
เช้านี้จะพามาสอยมะพร้าวกะทิกันนะครับมะพร้าวกะทิที่บ้านทุ่งเกษตรปันสุขเรา ก็รุ่นนี้เป็นรุ่น รุ่นลูกแล้วนะครับ ต้นแม่พันธุ์เขาอยู่ด้านหน้านะครับ ต้นสูงมาก ต้น ที่เราสอยอยู่นี้เป็นต้นรุ่นลูกนะครับ ก็ปลูกมาได้แล้วห้าปีนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำการสอยพิสูจน์กันว่า จะเป็นมะพร้าวกะทิให้เราไหมนะครับวิธีการนะครับก็คือดูว่าเป็นกะทิหรือไม่เป็นก็คือ
ก็หลังจากสอยมาแล้ว จะรู้ดูได้ยังไงว่าเป็นมะพร้าวกะทิหรือไม่
เขย่าดูครับสอยลงมาแล้วเขย่าดู
ด้วยการเขย่าครับ ถ้าเป็นมะพร้าวกะทิจะไม่มีเสียง
ถ้าจะเป็นกะทิเนี่ยเขาจะไม่มีเสียงน้ำคลอนอยู่ข้างในนะครับ
คือเนื้อเขาฟูแน่นเต็ม นะครับ ก็มาดูกันว่า
ก็เดี๋ยวเราก็จะนำไปปอกกัน
มะพร้าวกะทิที่บ้านทุ่งเกษตรความสุขเราเป็นยังไงครับ
นะครับ
ครับผมก็หลังจากสอยกันมาสดๆนะครับ
ปอกเสร็จแล้วมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นกะทิหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน ว่าปอกแล้วจะไปลองผ่ากันดูครับว่าจะเป็น
เนื่องจากว่าในการปอกใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ
มะพร้าวกะทิ เนื้อฟูๆสวยๆหรือไม่
เลยต้องรวบรัดนิดนึงนะครับมะพร้าวนี่เราสอยมาจากหน้าบ้านเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับผม
เอาผ่าดูนะครับ แล้วแกะลุ้นกันนะครับ เนื้อขาวๆฟูๆแน่นๆอย่างนี้เลยครับมะพร้าวกะทิที่บ้านทุ่งเรา